สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับวันนี้นะครับนัทจะพาชมนะครับรถเข้าใหม่นะครับ Nissan Sylphy นะครับรุ่น หนึ่งจุดแปด วี เกียร์ออโต้นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับคันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทนะครับคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม นะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับภายในเบาะหนังนะครับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถนะครับผ่อนสบายๆนะครับนัดแนะนำเป็น Nissan Sylphy คันนี้เลยนะครับได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด วี เลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนนะครับจัดไฟแนนซ์ง่ายนะครับซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะครับ คันนี้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับเกียร์ออโต้นะครับหาอยู่นะครับต้องไม่พลาดเลยนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับสีเทานะครับ รีวิวรอบคันนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันบ้างนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ แบบ แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้านะครับ แบบโครเมียมนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ซ้ายขวามีมาครบนะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้านะครับ ล้อแม็กอัลลอยนะครับ สีเงินนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ สี่ล้อนะครับ Nissan Sylphy นะครับ มือเปิดด้านนอกนะครับ แบบโครเมียมนะครับ ประตูคู่หน้านะครับ มาพร้อมปุ่มกดนะครับ ปลดล็อกล็อกรถนะครับ สะดวกสบาย กุญแจรีโมท ปุ่มกด Start Engine เลยนะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ โลโก้นะครับ Nissan Sylphy นะครับ แบบโครเมียมนะครับ รุ่นย่อย หนึ่งจุดแปด วี นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อนะครับ ภายในกว้างนะครับ เป็นรถเก๋งนะครับ แบบซีดานนะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว V นะครับ ภายในเบาะหนังนะครับ สีครีมนะครับ ภายในสะอาดนะครับผม มีแอร์หลังด้วยนะครับ กระจกแบบไฟฟ้านะครับผม ภายในตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ มือเปิดแบบโครเมียมนะครับ เบาะคนขับนะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ ดูแลรักษาง่ายครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ภายในสีครีมนะครับ พวงมาลัยมาพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ไมล์แบบดิจิตอลนะครับ คอนโซลเกียร์นะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ หัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับ กุญแจรีโมทสองชุดนะครับ คันนี้ปุ่มกด Start Engine นะครับ ระบบ Air Auto นะครับ พร้อมกล้องหลังขณะถอยนะครับ เครื่องเล่นนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ ประมาณนี้นะครับ ภายในนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับ รีบเลยนะครับ ราคานี้นะครับ ขายไวนะครับผม มีคันเดียวนะครับ จองให้ไว จองให้ทันนะครับ